สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มาซ่อม iPad ครับ เป็น iPad Pro 11 Gen 3 อาการชาร์จไม่เข้านะครับผม หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เป็นที่พอร์ตชาร์จนะครับผมเนี่ย พอร์ตชาร์จจะ มีการเสียนะครับผม ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ จะมีรอยไหม้อยู่นะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ใช้งานได้เลยครับปกตินะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องชาร์จไม่เข้าก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็ค เปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นกระแสไฟนะครับผมชาร์จเข้าปกตินะครับ ครับผม ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mallล์ ลาดพร้าว เซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปินะครับผม แล้วก็มีสาขา Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิวบางนานะครับ แล้วก็สาขาวัชรพล ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้เหมือนกันนะครับ ก็จบงานนะครับ ก็ฝาก เพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ